อีกเทรนด์ที่แตกต่างจาก 2 ครั้งที่แล้ว ก็คือการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ทำให้รัฐบาลสหรัฐผลิตเงินจำนวนกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์เข้าสู่ระบบ ซึ่งเทียบได้กับเงินดอลลาร์กว่า 40% ในระบบ โดยทั้งหมดนี้ถูกพิมพ์แค่ 12 เดือนที่ผ่านมา ในอดีต เราลอยตัวจากทองคำตั้งแต่ช่วงปี 1971 ในยุคของประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ที่ดอลลาร์ไม่ต้องใช้ทองคำหนุนหลัง ทำให้อเมริกาสามารถพิมพ์เงินได้ไม่อั้นจนมาถึงปี 2008 ที่เกิดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งแรก ซึ่งในครั้งนั้นรัฐบาลพิมพ์เงินแค่ 1,000 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ หรือถ้าจะอธิบายง่ายก็คือตั้งแต่ปี 1971 จนถึงปี 2020 ประมาณ 49 ปี เราพิมพ์ดอลลาร์มาทั้งหมดแค่ 60% ของดอลลาร์ในปัจจุบันอีก 40% ที่เหลือเพิ่งถูกพิมพ์เมื่อปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน หรือภายในแค่ 12 เดือนที่ผ่านมา แปลว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เงินเฟ้อมากๆ ซึ่งจะแปลว่าดอลลาร์จะด้อยมูลค่าและทำให้ค่าเงินอ่อนลงเพราะว่าไม่มีทองคำมาหนุนหลังนะครับ ราคาของจะแพงขึ้น ตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เรียกว่าสภาพคล่องล้นโลกนะครับ ทั้งหุ้นและบิทคอยน์ทำราคาไปถึงจุด all time high แล้วนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตลาดคริปโต ซึ่งตัวนี้ถือว่าเล็กมากๆ มี Market Cap แค่ประมาณ 1.7 ล้านดอลลาร์ หรือแค่ประมาณ 1 ใน 10 ของตลาดทองคำนะครับ และเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นที่มี Market Cap กว่า 70 ล้านล้านดอลลาร์ และเมื่อเทียบกับตราสารหนี้ที่มีมากกว่า 100 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งสินทรัพย์ทางการเงินทุกประเภท รวมกันอยู่ที่ 500 ล้านล้านดอลลาร์ แปลว่า ถ้าเรามีเงิน 500 ตลาด 500 บาท ตลาดคริปโตมีมูลค่าทั้งหมดแค่ 1.6 บาทเท่านั้น แปลว่าตลาดยังเล็กมากๆ ลองคิดเล่นๆว่าแค่ทุกคนในตลาด แค่ทุกคนในโลกนะครับ แบ่งพอร์ตลงทุนในคริปโตอีกแค่คนละ 1% จะทำให้ตลาดคริปโตมีมูลค่าเพิ่มอีก 5 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่ามูลค่าของตลาดในปัจจุบันเสียอีก หมายความว่าในอนาคตตลาดคริปโตยังคงโตได้อีกมากเลยทีเดียวนะครับ ในตอนนี้หลายคนอาจจะยังรู้จักคริปโตเคอเรนซีแค่เหรียญเดียวนั่นคือ bitcoin นะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่า 8,000 เหรียญ ในขณะที่ยังเป็นช่วงเริ่มต้นของตลาด ส่วนเหตุผลที่สถาบันเริ่มเข้ามาลงทุน เหตุผลแรกก็คือคริปโตถูกกฎหมายแล้วนะครับ ในอดีตนะครับ มันอาจจะครึ่งๆกลางๆทำให้สถาบันยังไม่กล้าเข้ามาลงทุน เพราะว่านักลงทุนสถาบันต้องบริหารเงินคนอื่น เขาไม่สามารถบริหารเงินกับสิ่งที่ครึ่งๆกลางๆได้นะครับ เขาไม่สามารถบริหารเงินกับสิ่งที่ครึ่งๆกลางๆได้ แต่พอวันนี้เริ่มมีใบอนุญาตมีผู้ควบคุมกันทั่วโลก จึงทำให้นักลงทุนสถาบันหันมาสนใจตลาดนี้มากขึ้นนะครับ เหตุผลที่ 2 ก็คือนะครับ การบริหารเงินคนอื่น จะต้องมีที่เก็บเงินนั้นอย่างปลอดภัย ในช่วง 12-13 ปีที่ผ่านมานี้ มีหลายบริษัทลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ในการเก็บรักษาสินทรัพย์ดิจิทัลให้ปลอดภัยอยู่หลายบริษัทนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งรัฐบาลสหรัฐยังออกมาประกาศให้แบงก์พาณิชย์สามารถปรับให้ตนเองสามารถเก็บรักษาสกุลเงินดิจิตอลได้แล้ว พอมีเหตุผล 2 อย่างนี้มารองรับนะครับ บวกกับการระบาดโควิด -19 จนทำให้รัฐบาลเริ่มพิมพ์เงินออกมาหลายคน จึงเริ่มแบ่งเงินบางส่วนมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับ อีกอย่างที่สำคัญเลยคือ PayPal ออกมาประกาศว่า คนที่มีบัญชี PayPal สามารถซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลได้แล้วอย่างถูกกฎหมาย โดยในปัจจุบันมีผู้ที่ถือบัญชี PayPal นะครับ อยู่มากกว่า 300 ล้านบัญชีนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงแรกมีคนที่เปิดบัญชีสำหรับเงินดิจิตอลน้อยมากทำให้คนเข้าถึงได้น้อย ซึ่งมีแค่ประมาณ 50 ล้านบัญชี แต่หลังจากที่ PayPal ประกาศแปลว่าจะมีบัญชีที่เข้าถึงเงินดิจิตอลได้เพิ่มอีก 300 ล้านบัญชีกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งโตขึ้นมากกว่าเดิม ถึง 6 เท่าภายในระยะเวลาไม่ถึงปีนะครับ อีกทั้งร้านค้าที่รับบัญชีจาก PayPal ก็สามารถให้ใช้คริปโตเคอเรนซีในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ รวมถึงอีกตัวอย่างคล้ายๆกันที่ เทสลาประกาศให้ใช้ bitcoin ในการซื้อรถของบริษัทเทสลาได้แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อพิจารณาเทียบกับ 2 เว็บที่แล้ว ตอนนี้ bitcoin สามารถใช้ซื้อสินค้าและบริการได้แล้ว ในขณะที่เดิมคนถือ ในขณะที่เดิมนะครับ คนถือไว้แค่เก็งกำไร หรือใช้เป็นเครื่องมือสำหรับโอนเงินเข้าประเทศอย่างเดียว ตอนนี้ยอดเทรดคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกนะครับ อยู่ที่ 1 แสนล้านล้านดอลลาร์ต่อวัน ซึ่งมีมูลค่าเป็น 1 ใน 5 ของมูลค่าเทรดหุ้น ทั้งๆที่เป็นอุตสาหกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นเพียง 13 ปีนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังว่าทุกๆ 4 ปีวัฏจักรของ Bitcoin จะเกิดขึ้นและหลังจากนี้อีก 3 ปี เราจะมี halving อีกครั้ง และก็อาจจะเกิดปีทองอีกครั้ง เหมือนกับปี 2021 ที่เป็นปีทองของ halving ครั้งที่ 3 ของ Bitcoin ก็เป็นไปได้นะครับ ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. You pull me out of deepest water so I can breathe again. I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run.